ฮัลโหล ฮัลโหล test ฮัลโหล test โอเค โอเค สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคน พบกับ HOMEMADE GAMES Live โอ้แต่วันนี้มาดึกมากเลยวันนี้มากี่โมงเนี่ย วันนี้มา จะห้าทุ่มละโอเค วันนี้ก็ถือว่า ว่างๆ ก็เลย อยากมาเล่น ตอนกลางคืน โอเค สำหรับคนที่ ยังไม่เคยเล่นเกมหมูเกม Where will jump to เราก็จะมาแนะนำให้รู้จักกันคร่าวๆเนาะ ก็คือเกมนี้เนี่ย ก็คือเกมที่เราจะเอาตั๊กแตนทั้งหกตัว มาแข่งกัน และเราก็จะเชียร์ ในการเข้าเส้นชัย ถ้าตัวไหนเข้าที่หนึ่ง ก็จะได้คะแนนไป ซึ่งการเชียร์มีรอบใหญ่และรอบเล็กก็คือ รอบใหญ่ ผู้ที่เข้าที่หนึ่งก็จะได้สิบบาท ที่สองได้ห้าบาท ที่สาม เสียสองบาท ที่สี่เสียสามบาท ที่ห้าเสียห้าบาท และที่หกได้สองบาท โอ้ แล้วก็รอบเล็ก รอบเล็กคือรอบสั้น ซึ่งที่หนึ่งก็จะได้สองบาท ที่สองก็จะได้หนึ่งบาท นอกนั้นคือเสียหนึ่งบาททั้งหมด เพราะฉะนั้น เราจะเชียร์ใคร เพราะฉะนั้นการเชียร์เรามีผลมาก อ่ะ แล้วเราก็มาดูวันนี้เราเรามีผู้เล่นทั้งหมดห้าท่านก็คือสีเหลือง สีแดง สีเขียว สีฟ้า สีม่วง อ่า เราจะเริ่มลองมาเล่นกันเลยดีกว่าเนาะ ในการที่ แต่ละคนเนี่ยจะวาง การเชียร์ของเราไปสีที่เราต้องการจะเชียร์ อาจไปที่ตั๊กแตน ที่เราต้องการจะเชียร์เอาเราวางที่รอบใหญ่ก่อน นะ โอเค ตัดแล้วเราก็วางรอบเล็ก เออ ซึ่งเราจะวางเหมือนกับ รอบใหญ่กับรอบเล็กจะเหมือนกันก็ได้หรือไม่เหมือนกันก็ได้กระจาย ซึ่งรอบเล็กเขาจะให้ ตัว วางเนี่ยตัวเชียร์เนี่ยมาสองตัว แต่สามารถเชียร์ได้สองตัวหรือตัวเดียวสองเบอร์ ก็ทำได้นะ มาตัววางละ คราวนี้ เราจะทอยเต๋าเริ่มจากตัวนี้ก่อนตั๊กแตนตัวแรกชื่อออฟ ออฟ แต่ เออออฟได้หนึ่งนะ แต่จะไปตกที่แตงกวาซึ่งตั๊กแตนจะกระโดดไปหา ตัวเดียวกันก็คือแตงกวาตัวนี้ โอ้ มาดูตัวที่สองตัวที่สองได้สี่ ก็จะไปตกที่มัน มันก็จะกระโดด ไปหามัน ตัวที่สี่ หรือตัวนี้ดิฟ ก็ไปหามันเหมือนกันใช่ไหมเออ ตัวที่ห้า ตัวที่ตัวที่ห้าชื่อเอส ได้หก หกอาคือหัวหอหมูหกก็กระโดดไปหาหัวหก ตัวที่ ตัวที่ห้าชื่อแบรนด์ แบรนด์ได้สี่ แล้วก็กระโดดได้มันก็กระโดดไปหามันโอ้ตรงนี้กองเลยแล้ว แล้วก็ตัวสุดท้ายชื่อแมน แมนได้สี่ ก็กระโดดโห โอ้โห สุดยอดแต่อันนี้เรามานับ รอบเลย ให้หมดรอบละหมดรอบหนึ่ง หมดรอบปั๊บเราจะมานับ ใครที่เชียร์รอบเล็กก็จะมานับเงินด้วยกันก็คือใครที่ใกล้เส้นชัยเรานับจากตรงนี้ เริ่มต้นมาใช่ไหมเนี่ยไล่ไปไล่ไปไล่ไปเรื่อยๆใครใกล้เส้นชัยที่สุดถือว่าเป็นที่หนึ่ง นี่ กองเนี้ยทั้งหมดถือเป็นที่หนึ่ง และตัวนี้ถือเป็นที่สอง โอเคงั้นเรามานับเงินกันเลย ที่หนึ่งที่หนึ่งนี่เห็นไหมรอบเล็กไว้สองบาท สีเหลืองและสีม่วงได้สองบาทนะ ปาลิกบอกไปว่าเริ่มเกมเนี่ยทุกคนจะได้เจ็ดบาทกัน สีเหลืองได้สองบาท สีม่วงได้สองบาท แล้วก็ ตัวจานนี้ใช่ไหมแล้วก็ตัวที่ชื่อแบรนด์ สีม่วงได้สองบาท แล้วก็สีเขียวได้อีกสองบาท ตัวต่อไปก็คือตั๊กแตนตัวนี้ สีเขียวได้สองบาทแล้ว เนี่ยตัวอะไรชื่อดิฟก็อยู่ตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็สีฟ้าก็ได้อีกสองบาท สีฟ้านี่ได้สองบาท แล้ว งูเลยตัวสีดำก็คือ สีฟ้าได้อีกสองบาท แล้วก็สีแดงได้อีกสองบาทโอ้โห โอ้โห เวลาทั่วหน้าลำดับที่สองใครเล่นที่สองสี อยู่เล่นที่สองที่สองได้หนึ่งบาทนะ และเพียงหนึ่งบาทนอกนั้นคือเสีย นั่นหมายความว่าตั๊กแตนตัวนี้ใครเล่นเนี่ยสีแดงจะต้องเสียหนึ่งบาท เออ เข้าใจยังนี่คือรอบแรก เราจะเล่นไปเรื่อยๆนะ ไป โอ้ ไปต่อ สอง สองดาวย้อนกันแต่คราวนี้ จริงๆ เมื่อจบหนึ่งรอบ เราจะล้านนี่ก่อนก็ได้เราถอยมาก่อน แต่นี้ก่อนนะ เมื่อจบหนึ่งรอบเนี่ย เราจะมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนกัน เชียร์ได้ ในรอบรอบเล็ก รอบใหญ่เราจะเปลี่ยนไม่ได้แล้วแต่รอบนี้คือจะเปลี่ยนได้อยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิด รู้สึกว่า อีจะจะเปลี่ยนใจในการเชียร์ในรอบเล็กเราสามารถเปลี่ยนได้เช่น โอเคเราเราเรา เราอยากสีเขียวอยากเปลี่ยนใจมันแบบนี้ ก็เปลี่ยนได้ สีม่วง อยากมาอยู่นี่ ก็ เขียวมาอยู่นี่ก็ได้อ่า ได้หมด ตัด มาใหม่นะ เอาออกใหม่รอบ เป็นสี ต่อไปที่ อะไรอะ มะเขือเทศใช่ไหมไม่ใช่พริกหวาน หรือสักอย่าง ต่อไป โอ้ในนี้มันกองกันเยอะมาก สี่สองสามสี่ โอ้ โอ้ โอ้ใกล้จะชนะเลยนะเนี่ย สาม ดิฟ ดิฟไปละ หนึ่งสองสามมาที่ผักใช่ไหม ลองที่ผัก ตัวต่อไป S S ได้ห้า หนึ่งสองสาม ออนไลน์ แล้วก็แวนแวนได้หนึ่ง แวนมาที่นี่ มะเขือ ไปนู่น แล้วก็แมนตัวสุดท้าย แล้ว ไม่ใช่แมนที่ต้องถอยมาเพราะได้มะเขือถอยมานี่ เออตอนนี้ โอ้โหเกมเปลี่ยน สีแดงใกล้เส้นชัยมากและมีสิทธิ์ลุ้นที่จะได้ที่หนึ่งในรอบต่อไปเพราะฉะนั้นสมควรอย่างยิ่งที่เราจะต้อง ถ่ายตัวนี้ต้องเล่นตัวนี้แต่ว่าจ่ายเงินก่อน สีแดงได้สองบาท สีฟ้าได้สองบาท และ ตัวที่เข้าที่สองก็คือ ดิฟ สีฟ้าได้หนึ่งบาท สีม่วงได้หนึ่งบาท ลองนั้นจ่ายหมดก็คือไล่ไป เขียว จ่ายหนึ่งบาท สีแดง แต่เขียว จ่ายหนึ่งบาท ตอนนี้เนาะตัว S แล้วก็ตัวแมนแมนก็คือเหลือง และม่วง ก็ต้องจ่ายหนึ่งบาท และตัวสุดท้ายคือตัวออฟออฟที่เราเล่นไว้แล้วเราใช้อีกบาท แล้วอะคราวนี้เราจะเปลี่ยนการเล่น แน่นอนทุกคนพอ จะอยากเล่นตัวนี้ กันทุกคนแน่ๆอยู่แล้ว อ่าแต่ว่าเราก็ต้องเผื่อใจไว้ สำหรับการที่มันไม่ไม่ออกตัวนี้ แต่มันอาจจะไปออกตัวนี้ก็ได้ เป็นไปได้ที่ตัวนี้ อาจจะเป็น ตัวที่มีชัยชนะตัวต่อไป ก็ได้ เพราะฉะนั้น เราจะแคร์ไปเล่นทั้งสองตัวนี้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ ไม่สามารถที่จะ คาดเดาได้ว่า โอ เคลูก ได้แหละหนึ่ง แตงกวาโอ้ตก ไปละก็ หมด เค็ม ถ้าเค็มเนี่ย ทอยได้ หนึ่งหรือสอง เข็ม ก็อาจจะยังไม่สำเร็จ เราจะมาดูกันแต่ถ้าได้ สามขึ้นไปเข็มชนะเลย โอ้โห ข้อที่หนึ่งนะจ๊ะแคม ดิฟ ดิฟเหมือนกันถ้าดิฟได้ ถ้าดิฟได้หก ดิฟชนะที่สองเข้าที่สอง ตัวเลยหกเท่านั้น สวยได้ โอ้ย S สาม หนึ่งสองสาม สามเอไปไหนเนี่ยมันคืออะไรอะว้าอ้ามาดิ แบน แบนไปลงไหน นั่นโอ้โห แบนน่าสนใจมากนะตอนนี้ สุดท้าย เออมันคืออะไรสักอย่างโอ้โห ว้าว เอาละเอาละเท่านี้เรามานับเงินก่อนรอบสั้นได้ไปแล้วเรียบร้อย รอบสั้นก็คือตัวนี้ ได้ไปสอง เนี่ย สีเหลืองได้สองบาท สีเหลืองได้สองบาท สีฟ้าได้สองบาท ฟ้ารวยมากนะ สีแดงได้สองบาท เขียวได้สองบาท ก็คือทุกคนได้สองบาทหมด ม่วงได้สองบาท แต่ ที่สองนี่คือตัวนี้จะไม่มีใครเล่น และดิฟเอนเนี่ยที่ทุกคนเล่นก็ต้องจ่ายหมดละบาท นั่นหมายความว่าจริงๆเราก็คือกำไรมาบาทหนึ่งนั่นแหละ เอาง่ายๆมา คราวนี้ตัวนี้เนี่ยเข้าไปแล้วเชียร์ไม่ได้แล้ว เราต้องมาลุ้นต่อไป ตั๊กแตนมีสิทธิ์มากย้าย ย้าย ตั๊กแตนมีสิทธิ์ แค่ กับแบรนด์ เอาละ นี่คือเราจะเล่นแบบไม่จริง เอานะ เพราะว่าสองตัวนี้มีสิทธิ์ลุ้นเนาะ มา ไป สี่ พระอาทิตย์ฟักทองอย่างนี้เจ แคมไปแล้วไม่เป็นไร this this โอ้โห this ชนะตาต่อไปแน่นอน yes หมดเลยจ้า โอเค เอาแล้ว เก็บไปจบไว้มัน บอกเลย บอกเลยว่าถ้าแบรนด์ได้หนึ่งสองสามได้สี่ขึ้นไป แบรนด์ก็ได้สองดี โอ้โห สองแล้ว ต่อย คราวนี้ ตัวที่จะลุ้นตัวต่อไปก็คือ ถ้าตั๊กแตนพี่ตั๊กแตนตำข้าวเนี่ยหรือแวนเนี่ยได้ สามขึ้นไป ก็เข้าที่สามเลย เอา เฮ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะหาว่าโกง อ่ะขออีกรอบหนึ่งชัวร์ๆอันนี้เอาชัวร์ๆไปซื้ออีกเรื่องไม่รู้บอก ที่สามมาละเรียบร้อย และอีกสองตัวก็เข้าละแน่นอนก็คือ ใครที่เล่นที่สอง อันนี้ ทุกคนได้สามบาทเพราะว่านี่เข้าที่หนึ่ง จะกระจายกับการได้สองทุกคนออกไปคนละสามบาทเพราะนั้น ทอนมาสองบาท เอาเรด้าไป เอาเรด้าไปแล้วทอนมาสองบาทซะดีๆ สี บอกเลยสีฟ้า ร่ำรวยผิดปกติ ที่สุด อ่ะ คราวนี้เราจะเล่นตัวไหนมัน ง่ายมากว่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ใครได้ทอยก่อน คนนี้ได้ทอยก่อนมาเสนอแห่เดี๋ยวมานี่เถอะ ทีนี้จะ วัดนี้นะ ในวันนี้ ไม่กี่พอ ไม่กี่พอ เชียร์ มาแหละเดินมาออฟ ออฟ หนึ่งสองสามสี่ เอ้ย มะเขือเทศอันนั้นไปแล้วเถอะ ชนะ หนึ่ง หนึ่งเยอะเข้า เข้าผิดตัว อันนี้อันนี้เข้า อันนี้เยอะเข้าเนี่ย ก็มามาจ่อแล้ว ที่สุดท้ายนี่คือชิงเข้าที่หก ไม่ต้องชิงนี่ไงเข้าแล้ว โอเค เกม จบ แต่จริงๆ สามตัวสุดท้ายเมื่อกี้แทงไม่ได้ละ แทงไม่ได้เชียร์ไม่ได้ละเพราะว่า กฎคือกฎของเกมนี้คือถ้าเหลือสามตัวสุดท้ายเนี่ยเชียร์ไม่ได้เพราะฉะนั้นการเชียร์เมื่อกี้ถือว่าเป็นโมฆะไม่ได้ทีนี้เรานับคะแนนรอบใหญ่ รอบใหญ่คือห้องนี้หนึ่งสิบบาท ไม่มีใครเล่น ที่หนึ่ง รอบใหญ่ ที่สองได้ห้าบาท สองคือตัวนี้ สีฟ้า โอ้โห บอกเลยเกมนี้สีฟ้าชนะ ที่สามจ่ายสองบาท ที่สามคือตัวนี้ ใครเล่นสีเขียวเล่น สีเขียวจ่ายสองบาท ปวดเลยนะ ที่สี่จ่ายสามบาท ที่สี่คือตัวนี้ ใครเล่นสีแดงจ่ายสามบาทไปเลย แต่มาดูดิที่ห้าจ่ายห้าบาทที่ห้าหนักสุด ที่ห้าเป็นตัวนี้ใครเล่น สีม่วง สีม่วงจ่ายห้าบาทจ้า แล้วก็ ที่หก ที่หกตัวนี้ ได้สองบาท เออ ไปประหลาดไหม แต่ มันนับคะแนน เจ็ด แปดเก้า อันนี้อ่าเจ็ดแปดเก้าแล้วก็เป็นสิบ สิบ อ่ะเดี๋ยวกันนะ ก็คือสิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าก็คือได้สิบเก้า อันนี้สิบ อันนี้สิบเอ็ด อันนี้ชนะ ขาดลอย ไม่ต้องสืบ ไม่ต้อง คิดให้เยอะเยอะแยะ สิบห้ายี่สิบยี่สิบสาม และ อันนี้สิบคะแนน คนที่ชนะเลิศตบมือให้หน่อยกับสีฟ้าเย้ได้อะไรเนี่ย ยี่สิบ สาม บาท ยี่สิบสามบาทชนะเลิศ ที่สองที่สองคืออันนี้ป่ะ สิบสี่ โอ้สิบสี่ยี่สิบสามสิบสี่ สีเหลืองได้สิบสี่ สีฟ้าได้ยี่สิบสาม สีแดงได้สิบ สีม่วงก็ได้สิบ และ สีเขียว ได้สิบเอ็ด เขียวได้สิบเอ็ด อ่าแสดงว่า มีผู้เสมอแพ้เสมอเลยก็คือสีม่วงกับสีแดง อือ ที่หนึ่งคือสีฟ้าที่สองคือสีเหลืองที่สามคือสีเขียว ม่วงกับแดงเนี่ยเท่ากันอ่า วันนี้ก็ขำๆสนุกสนุกมาเล่น ตอนกลางคืนตอนกี่โมงแหละ แน่ใจ ห้าทุ่ม ห้าทุ่ม อ่า ถือว่าเป็นการไลฟ์สนุกสนุกด้วยกันเนาะ ก็ ถ้าสนุก ก็ เอาไปทำเล่น กันที่บ้านได้ แต่ถ้า ทำเล่นไม่ได้ เราจะทำให้เล่นดีไหม โอเคถ้าใครสนใจ จะ เอาไปเล่นที่บ้านดูแล้วมันสนุกอยากเอาไปเล่นกัน แต่ไม่ได้เล่นจริงๆนะ เอาไปเล่น เพื่อความบันเทิงสนุกสนานเฮฮา กันไป ก็ ลองติดตามมาค่ะ เราพักมาหาเรา ได้จะทำเป็นเกม เป็น game board ได้จะเล่นกัน อ่ะในครอบครัวเล่นได้สนุกสนาน เอาล่ะวันนี้ก็ ถึงเวลา สมควรแก่เวลา สมควรแก่เวลาแต่ยังไงก็อยากให้ รอดูเพราะว่าตอนนี้เรากำลังทำเกมใหม่อีกหลายเกมนะ ทำเกมใหม่เพียบ มาแล้วก็มีแนวแอคชั่น มีแนวต่อสู้ มีเกมการเงิน มีเกม อีกสารพัด มีเกมขโมยเงินด้วย คือเป็นเหมือนกับบุกเข้าไป ที่ โอ้เป็นดินแดน เป็นดินแดนที่เราจะเข้าไป หาขุมทรัพย์ ใครขโมยเงินได้ มากที่สุดชนะ เป็นเกมสนุกสนุก ก็ยังไงซะ ถ้าชอบ ก็อย่าลืม เข้ามาให้ ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง HOMEMADE Game ด้วยเนาะ เพื่อเราจะได้สร้างสรรค์เกมใหม่ๆ สนุกๆไปเล่นกันอีก เนาะ มีมีแน่นอนเกมสนุกๆทำอยู่ สนุกมาก และถ้าเกิด ใครที่สนใจเกมพวกนี้อยากเอาไปเล่นที่บ้าน ทักมาเพราะว่าทาง HOMEMADE Game จะจัดทำ เป็นบอร์ดเกม แล้วก็ เอามาขายในราคาที่ไม่แพง แต่ว่าก็ทุกคนก็จะได้เล่นสนุกสนุกได้ โอเค งั้น วันนี้ ประมาณนี้ก่อนเนาะ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดี